กานต์โพสต์ร่ายยาวขอโทษกรรชัย รับผิดชอบเองทุกอย่าง วอนขอให้โอกาส ขอร้อง ล่าสุดวันที่ 6 มกราคม กานต์ วิภากรได้ออกมาเคลื่อนไหวไอจีอีกครั้ง ด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอที่หนุ่มกรรชัยได้พูดผ่านรายการหนึ่ง พร้อมข้อความร่ายยาว ขอโทษและขอบคุณพิธีกรดัง หนุ่มกรรชัย ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้น ตนเองผิดเองทุกอย่าง และเสือไม่ได้เนรคุณ ถ้าจะผิดก็ผิดที่กานต์กับเสก พร้อมวอนขอโอกาสให้ลูกชายด้วยโดยมีข้อความว่าขอบคุณมากค่ะพี่หนุ่มกรรชัยที่จดจำคำพูดของกานต์คนที่แสนดื้อที่สุดขอโทษพี่มากเลยนะคะกับอะไรที่กานต์ทำโง่ๆเด็กน้อยมากเลยกานต์อภัยให้กานต์ด้วยค่ะและกานต์ก็ยังคงขอยืนยันคำเดิมว่าฝากเสือด้วยนะคะเขาไม่ได้เนรคุณอะไรแต่เพราะการเลี้ยงดูแบบตะวันตกมากไปเลยอาจไม่เข้าใจวัฒนธรรมไทยซึ่งเขาไม่ได้เนรคุณแต่แค่เขารู้เท่าไม่ถึงการจริงๆค่ะถ้าจะผิดก็ผิดที่กานต์กับเสกที่เห็นแก่ตัวครอบครัวแตกแยกไม่รู้จักอดทนให้มากเพราะสิ่งนี้มันทำร้ายหัวใจดวงน้อยๆของลูกๆทุกคนอยากฝากถึงพ่อแม่ทุกคนประคับประคองครอบครัวไว้ให้รอดเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจะได้ไม่เสียใจภายหลังนะคะและขอโอกาสและเวลาให้เสือด้วยนะคะอย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าเขาแบบนั้นเราผิดทุกอย่างเขาไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับจารีตประเพณีธรรมเนียมไทยขอเวลาขอโอกาสให้เขาด้วยค่ะการผิดเองทุกอย่างแต่การจะเสียใจหนักมากกว่าถ้าชีวิตเขาต้องพังเพราะเรื่องที่การเลี้ยงลูกผิดเองขอโทษทุกคนด้วยนะคะขอร้องค่ะรักเขาเหมือนเดิมเดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะขอบคุณมากนะคะขอโทษ #เป็นแค่คนคนเดียวที่รักเธอผิดที่ฉันนั้นดูแลเธอไม่ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ